ในส่วนข่าวนี้ไปที่กรมทหารราบที่ สิบสาม จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรมทหารราบที่ สิบสาม ค่ายประจักษ์ศิลปาคมพันเอกสุพัฒน์ชูตินันท์รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้นำกำลังพลนายทหารนายสิบและครอบครัวของกรมทหารราบที่ สิบสาม หน่วยรองกรมทหารราบที่ สิบสาม และหน่วยฝากการบังคับบัญชาร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้บังคับบัญชาเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมสร้างความสุขความรักความสามัคคีภายในหน่วยโดยมีพันเอกจักรพงศ์ภูนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม พร้อมด้วยคุณนิตยาโพนาแคประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ สิบสาม เป็นประธานในพิธีจากกิจกรรมดังกล่าวทำให้กำลังพลและครอบครัวมีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่หน่วยงานได้จัดกิจกรรมที่ดีแบบนี้ขึ้นทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป
สุมิจฉาจารา
เดือนเรียกว่าเป็นฮีตสิบสองคองสิบสี่ทำทุกวันทำทุกเดือน ทานประทานพรให้ข้าราชการทหารทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
มาครับตัวนี้ตัวใดมา